นี่เนาะพี่น้องมีทุกสารพัดแมงเลยเนาะ แมงขนุนเคี้ยวก็มีเนาะแล้วก็มีอัน แมงจักกะจั่นก็มีเนาะนี่เนาะมามาถึงดอกไฟเฮาแล้วก็แมงซ้อแล้วเป็นที่เยี่ยมหอยแล้วเนาะนี่ผักโขมเฮากะแมงเดียวก็เอาน้ำออกเนาะเกือบหมดแล้วเนาะพี่น้องนี่ แล้วนี่ก็เป็นอาหารเที่ยงของครอบครัวแม่น้องนิวเนาะพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมก็พบกับสอง Thip channel อีกคือเก่าเนาะมื้อนี้แม่น้องนิวกับสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะการหุงหาอาหารไว้สำหรับให้ช้างกินของแม่น้องนิวเนาะสำหรับคาบเช้ากับคาบเที่ยงเนาะแม่น้องเนาะพี่น้องว่าสิมีอีหยังแหน่เนาะนำไปเบิ่งนำแม่น้องนิวเลยเนาะ เนาะพี่น้อง เห็นอ่าหลายคนเนาะหลายเฮือนเนาะพี่น้องหลายบ้าน ช่วงนี้เพิ่นจับแมงจีน่ายได้เนาะพี่น้องก็เลยว่า ให้แม่เพิ่นไปซื้ออันดอกไฟมาเนาะพี่น้องดอกไฟจับแมงจับแมงไหมเนาะราคา ราคาสิบพันเนาะพี่น้องเอาไว้จับมื้อแลงเนาะแล้วก็จักหน่อยพอน้องเนียวเสียนเอาอันนั้นมาเฮ็ดเนาะพี่น้อง แต่ว่า บ่ฮู้ว่าอันนั้นบ่ ปกติต้องเอาอันอันนั้นมาใส่เนาะพี่น้องเอาเอาสาดย่างหรือว่าเอาอีหยังมาใส่อยู่นี่แล้วก็เอาอันข้าวซ้ำใส่หนามมาเนาะแล้วก็ อันให้แมงไหมตกลงเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งเนาะว่าตอนแรงๆจังหน่อยสิมีแมงสิแม่สิมีแมงจีน่ายมามาให้จับบ่เนาะพี่น้องเพราะว่าหลายคนเขาจะจับเนาะเขาจะเอาไปขายเนาะก็ได้ราคาดีพี่น้องแม่น้องนิวก็เลยว่า อยากลองเอามาไต่ลองเบิ่งเนาะแล้วก็พอน้องนิวฮักก็ติดตั้งแล้วเนาะพี่น้องฮักก็ติดตั้งดอกไฟแล้วเนาะจนค่ำจนมืดเนาะ แมงจีน่ายถ้ามันออกมาจนอีกจังหน่อยนี่สิมืดๆจังหน่อยก็คือสิออกเนาะพี่น้องแต่ว่า เพราะว่ามื้อมื้อเว้นนี่ก็ฝนตกอยู่แต่ว่าตกบ่แห้งเนาะตกไปหน่อยนึง ก็ถ้าเบิ่งว่าตอนแรกนี่สิมีให้เฮาเก็บบ่เนาะ ไต่ไกลๆเฮือนเฮาเนาะพี่น้องอันนี้ดอกไฟเนาะอันขั้นบ่ไต่จังซี่เฮาก็บ่เห็นหุงเก็บเนาะก็เอาดอกไฟ เอาดอกไฟนี่มาใส่นำเนาะนี่เก็บเก็บไกลๆเฮือนนี่แหละพี่น้องไฟก็ต่อมาจากเฮือนนี่เนาะ นี่ มาถ่าเบิ่งบรรยากาศเนาะว่า มื้อนี้สิมีแมงจีน่ายมาให้เฮาเก็บบ่เนาะ มาถ่าเบิ่งตอนตอนดึกๆอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องต้องทำอีกจักหน่อยเนาะทาทาทาเวลาก่อนเนาะ แล้วก็พอน้องนิวก็สิมาเฮ็ดห้างห้างอยู่นี่ต่อเนาะแม่แม่น้องนิวมาถ่ายอันต้นติดตั้งไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ค่ะพอน้องนิวก็สิมาเอาเอาเอาซาบหนามมาใส่เนาะแล้วก็ใส่สาดยางให้แมงไหม้ไหลลงหันเนาะพี่น้อง เนาะ ผลงานพอน้องนิวเมื่อคืนนี้เนาะ มันออกเด็กเนาะพี่น้องแล้วก็แม่น้องนิวก็นอนเลยเนาะจนจนบ่ายโมงเนาะพอน้องนิวลุกมาอันไต่โคมจับเอาเนาะพี่น้อง นี่ก็พอได้กินตอนเช้าเนาะ แม่น้องนิวก็สิเอามาขัวเนาะ ใส่ขี้อยู่บ่เฮ้ย เห็นว่าเฮ้ย นี่เนาะพี่น้อง พอได้กินเนาะ มือมือแรงสิเก็บอีกบ่คือสิได้หลายกว่านี้เนาะ นี่เนาะพี่น้องมีทุกสารพัดแมงเลยเนาะ แมงขนุนเคี้ยวก็มีเนาะแล้วก็มีอัน แมงจักกะจั่นก็มีเนาะนี่เนาะมามาถึงดอกไฟเฮาแล้วก็แมงซ้อนนี่พี่น้อง แมงขนุนแมงขนุนอันนี้เนาะแมงขนุนหน่อยแมงขนุนที่อยู่ในกกกกมะขามเนาะแล้วก็ มีแมงตั๊กแตนแมงจิ้งหรีดแมงจีน่ายพี่น้อง มีหลายอย่างเนาะแมงแมงจุกจีก็ได้คือกันนี่เนาะ <laughs> นี่พี่น้อง ก็พอได้กินเนาะ หลังจากที่กินข้าวแล้วแม่น้องนิวก็สิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งคอกเกตเป็ดคอกไก่เฮาก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็ดไก่น้อยเฮากะบ่ออกมาเพิ่มแล้วเนาะพี่น้อง ใครก็อยากมาหยาดกันอยู่ในนี้เนาะเป็นจังได๋จังหวะนั่นน่ะหั่งกะแบงให้ของไผของมันก็ยังมาหยาดกันอยู่นี่เนาะสามโต เอายำจะย้ายกันออกก็บ่ได้บ่เฮ้ย อย่าว่ามันอยู่ ก็ว่ามันหยาดกันจังซี่เนาะพี่น้องคันผู้ใดขายก็จะขายนำ ไข่ก็อยู่ในตารางเที่ยงนี่เนาะโปะขายในขี้ดินเนาะพี่น้อง บางเทื่อก็มาหามากินเนาะบางเทื่อแม่น้องนิวกับพ่อน้องนิวบ่อยู่กะมันหลักมากินเนาะคันเอาใหญ่ไปอยู่หมองไม้ผัดปะไข่ปะหั่งเอาบ่อยู่ปะ แล้วก็ได้เอาไว้หมองนี้คือเก่าเนาะ น้องนิวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะเพราะว่า ลูกเป็ดหน่อยพอน้องนิวว่าได้หลายเลยได้สามสิบโตแล้วเนาะ โอ้พี่น้อง พุ่น เบาะมาเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเนาะพี่น้องเทื่อละสี่ห้าโตเนาะมื้อก่อนเบาะ มื้อก่อนหัน เบาะสิบโตเนาะ บัดเมื่อวานนี้ก็เบาะอีก หกโตบ่ นี่พี่น้อง อีก แม่น้องนิววางก่อนแม่น้องนิวกะให้หั่นๆกว่านี้ก่อนแม่น้องนิวสิมาตัดหางอีกเนาะ ให้เป็นงาม ใส่เนาะงามๆ ได้สามสิบโตแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็ยังฝักไข่อีกบักหลายๆหนึ่งในห้าง คือสิได้อยู่ร้อยร้อยกว่าพุ่นแหละ ไก่หน่อยก็กินอิ่มเนาะพอกันนอนละดาดอยู่ ไก่หน่อยก็มาเพิ่มกันเนาะพี่น้อง ซุ่มใหญ่ก็ใหญ่ไปแล้ว เห็นแล้วก็อ่อนซ่อนพี่น้อง คันถามมือได้มือหนึ่งแม่น้องนิวแบบมีฟาร์มไก่เนาะมีฟาร์มไก่แล้วก็มีไก่ตัวใหญ่ๆหลายตัวแม่นวันนี้คือสิดีใจขนาด ตอนนี้ก็ หากันเริ่มต้นก็ได้ส่ำนี้ก็ยังว่าดีใจแล้วเนาะถ้าต่อไปแบบ มันเป็นหูเป็นหางเนาะเป็นแบบ ได้ผลแท้คือเฮาแบบตั้งใจสิเฮ็ดนะก็คือสิดีกว่านี้เนาะ เป็ดนี่เนาะกำลังหาหางคือกันตัวนี้ก็ เกี่ยม เกี่ยมสิไข่เลยเนาะ ผู้อยู่ในนี้ก็ยังคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเบาะแล้วก็เนี่ยมันมันไข่ลายเนาะเพอน้องนิวเอามาฝากตลอดก็บ่ได้ออกไปทางใดก็ว่าอีต้นเนาะก็สิเอาออกให้เลยเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่ด้นลายกะบ่ได้ไปทางใดก็จนน่ะก็สิจ่อยซื่อๆเนาะเพราะว่าเพิ่นค่าฝากไข่เนาะไข่บ่เมิดบ่นะเพิ่นก็บ่ยอมหนีเนาะพี่น้อง ก็เฝ้าอยู่หั่นแหละ ไก่น้อยบ่ใหม่เนาะพี่น้อง ตอนนี้พอน้องนิวกำลังพิดกับแม่ไก่อยู่เนาะ ได้จักโตเฮ้ยลายอยู่บ่
หก
หกโตเออยังมีไข่เรืออยู่ติ
บ่
เอาว่าตัวน่ะ
เรียกว่าแข็ง
เออเลือดหน่อยเดียวฮะติ คือหน่อยแท้เนาะไข่นี่เนาะแม่นี่เนาะ
โอ้ยไก่ผูมันเข่า
เออไก่ผู้เฒ่าเลยแต่ไข่บ่หลายเนาะ
อะไร
เอาไปไว้อันเอาไปไว้อยู่ของเนาะพี่น้อง
ไปอนุบาล
เอาไปอนุ <laughs> ไปเอาห้องเอาไปห้องอนุบาล <laughs> พุ่นเนาะได้เฮ้ยน้ำน้ำแม่ก็มีตัวหนึ่งได้เฮ้ยพุ่นน่ะ ตัวลงก่อนนี่คอยเหาะได้ยินแต่คอยได้ยินแต่มันห้องอยู่มื้อเช้านี่นะ เจ็บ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 อยู่นะได้สิจับได้จับได้บ่
โอ้แล่นไฟ
อ้าวและและแหละแนวว่าต้นห้างแต่เสาเนาะหันแหละเนาะตัวนั้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยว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  สิจับได้บ่พี่น้อง หันเลยเนี่ย
หล่อมันมา
เราแม่มันมา จ้างจะเอาลูกมันมันสิมาหาลูกตัวนี้แล้วเนี่ย โอ้ยสิเอาไปเลี้ยงหายจักสิห่วงเห็ดหยังเนาะ
จะไปเลี้ยงช่อย
อืม มันเลยจังไรจับมาซะเบิ่งมาเบิ่งดู เออบักลอยเห็นมาลูก
งามเลย
อืม งามลีเนาะตัวดำตัวมนมนนี่เนาะหันเลย
หัน
หันแหละเหมือนได้ยินแต่เสียงอันน่ะมือเสานี่เจ็บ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 อยู่แต่เสาพุ่นน่ะจากต้นห่าง มันหู <laughs> คันบ่ได้บ่โอ้โอ้เป็ดไก่ตีพุ่นเอา <laughs> ได้บ่พ่อนังนิ้ว ได้บ่
เปิดข้างๆมันเลย
เออ ได้เนาะ
ดำตัวแม่มัน เจ็ดตัวโอ้ได้เจ็ดตัว
ตัวนี้ตัวนี้ดำทำไม เจ็ดโตบ่
ใส่เกลืออะไรก่อน
ใส่แก๊สไว้บ่ แยกต่างหากเนาะพี่น้อง <laughs> ไปเข้าห้องอนุบาล เอาใส่แก๊สแยกไว้ก่อนเนาะพี่น้อง หัน หันแหลนกินเหยื่อได้น้ำหมูจังคอยปล่อยออกมานอกเนาะตอนนี้ก็เอาใส่ไว้ในนี้ไปก่อน นี่ซุปตัวนี้ก็ นี่เนาะเอาไว้อยู่อยู่แก๊สทันเนาะพี่น้อง ตอนนี้หมูก็กำลังมาซองมึงเนาะสิว่าอะไรโอ้ยมาใหม่บ่ มีหมูมาใหม่เนาะมาพากันมาซองมึงพี่น้อง ยินเสียงของเจ็บๆในแก๊สเนาะ ก็เริ่มแยกเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าไก่ไก่ซุมนี้ใหญ่เนาะ เมื่อก่อนเตะกันตายตัวหนึ่งพี่น้องก็เลยว่าได้แยกห้องเนาะ กำลังย้ายมาอยู่ห้องนี้เนาะได้สามสี่มื้อ เตะไก่หน่อยตายเนาะเพราะสิแม่นแบบมันมันใหญ่เนาะพี่น้องเลยหยาดอาหารกันบ่รู้ว่าจังใดจังว่า เตะตัวหน่อยเนาะ
เออนี่ลง
ก็เลยว่าพอน้องนิวก็เลยว่าแยกไว้ซะเนาะมันก็ใหญ่แน่เลยเนาะพี่น้อง แยกมาไว้เนาะ ตัวนั้นงามเลยเนาะหมองๆเขาเนาะ
อืมตัวบ่ใหม่งาม
งามเลย
ม่นมันม่นมันเป็น
ลูกแม่นี่งามเนาะ เป็นสามสิบหกตัวเนาะพี่น้องบ่มาเพิ่มบ่มาเพิ่มอันสิบตัวเนาะ หั่นแหละเนาะบ่น้ำลังแต่ว่าหั่นซ้ำกันหมดแล้วพี่น้องกินอาหารก็ได้แล้วเนาะ ไก่น้อยก็หั่นแล้วกินอาหารน้ำหมูได้แล้วเนาะพี่น้อง หั่นทุกตัวเนาะ นี่เกิด เกิดมือมือซื่นนี่เนาะพี่น้องอันนี้นะ หั่นแหละ เกิดมือซื่นนี่หกตัวเนาะ อืม ตอนเช้ากะมีจิโลไปแล้วเนาะมีจิโลจินายไปแล้วเนาะ อันนี้กะตอนเที่ยงแม่น้องนิวกะสิปิ้งเขียดไว้อีกเนาะพี่น้องให้ช้างกินเนาะ <laughs> เขียดที่พอน้องนิวไปไปเหยื่องเมื่อคืนนี่เนาะมาไว้กินตอนเที่ยงแม่น้องนิวกะสิเฮ็ดกินไว้ทาเนาะต้นต้นซัวจังบ่ยากเนาะพี่น้อง อืมปิ้งเขียดไว้เนาะ เนาะพี่น้องตอนนี้กะ แม่น้องนิวกะสักเครื่องแล้วเลยเนาะและเขียดของแม่น้องนิวกะสุกเป็นที่เยี่ยมหอยเลยเนาะเพราะว่าแม่น้องนิวสักเครื่องไปนำและเขียดไปนำเนาะแม่น้องนิวสักเครื่องไปนำปิ้งเขียดไปนำเนาะพี่น้อง เขียดของแม่น้องนิวกะสุกดีเลยเนาะแม่น้องนิวกะ จีหมักเพชรไว้เนาะพี่น้องจีหัวผักบัวแล้วก็จีขาไว้เนาะแม่น้องนิวสิเอาไว้ตำเจียวตอนเที่ยงเนาะ สิพาพี่น้องไปเก็บผักเนาะพี่น้องมาลวกกินกับ กินกับอัน ปิ้งเขียดเฮากินกับอันป่นเนาะ
มาเลยเด้อ
เก็บผักโขมเนาะพี่น้อง ผักโขมกะเก็บไกลๆนาบ้านเท่านี้แหละเนาะผักโขมน้ำบ่ฮู้ว่าอยู่ไทยเอิ้นคือกันบ่เนาะอย่างนิวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะเก็บเอาไกลๆอยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้อง ทรายที่ใส่โบกไปแล้วเนาะพี่น้อง สามเอ้ยหาหาหาหก หาหกฟ้าเนาะก็มืดไปหลายเติบแล้วเกือบครึ่งเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่า สิพอบ่เนาะ แม่น้องนิวกะสิแวะมาเจาะเบิ่งช้างโบกเพื่อนกันเนาะพี่น้อง แล้วก็สิไปเอามีดตัดเลยเนาะเพราะว่าเอามีดตัดไปตัดผักโขมน้ำเนาะน้ำมันหลายมันจากบ่ปักมือจะได้เซฟมื้อนี้
เห็นไหม
แดดออกทรายก็แห้งก็ฮ้อนง่ายบ่ <laughs> ฮ้อนง่ายแหละ
นอน
อืมไข่อยู่เนาะสั่นแล้วจนพอแห้ง
ว่านั้น นอนไส้เปียก
<laughs> ว่านฮ้อนใส่เปียกมวนขนาด เนาะเข้าไปเบิ่งข้างใน เนาะพี่น้องมือที่สี่เลยเนาะโบก มื้อนี้ก็น้องทรายโบกผู้เดียวคือเก่าเนาะพี่น้องสางบ่มา บ่ดำโบกผู้เดียว
สู้ๆพี่น้อง
ช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้เพิ่นก็
ให้กำลังใจตัวเองตลอดนะ
เพิ่นก็บ่ได้ไปถ่ายเนาะพี่น้องบ่บ่มีเวลาไปถ่ายคลิปเนาะ
เพื่อทำงานหนัก เขามีคลิปลงเลย สู้คือเก่า
บ่มีคลิปลงเพอต้องได้หยุดมาโบกเฮือน
สู้คือเก่า
ฝากส่องเพิ่นได้เด้อพี่น้องเขาไปติดตามให้เพิ่นแหน่ช่วงนี้เพิ่นก็
ดังเมืองส้นเด้อพี่น้องภาษาอังกฤษ
อืม อืม
เมืองส้นเป็นภาษาไทยเนาะ
อืมช่วงนี้เพิ่นก็
บ่ทันมีคลิปก็
บ่ได้มีคลิปลงเนาะ
กดติดตามแบบ ล่วงหน้าไปก่อนเด้อ
เพิ่นเป็นได้ทุกอย่างเนาะพี่น้องสร้างโบกเฮือนเฮ็ดเฮือนก็เป็นเนาะ ทั้งหมดนี่ก็ซีมือเพิ่นแหละเนาะนี่ แม่นหมดเลย
สั่งจำเป็นพี่น้อง
เป็นทุกอย่างเนาะเป็นสร้างจำเป็น มื้อที่สี่เลยเนาะเมื่อวานนี้ได้ฟ้าเดียวเนาะพี่น้องเพราะว่าโบกแต่ต้นเสาน้องชายผู้เดียวก็เลย
มื้อนี้ก็ค่าอยู่มื้อนี้ก็จักสิได้แหละ
มันก็หนักเนาะ มื้อนี้กะเพิ่นก็อยากเฮ็ดอันนั้นแน่นอนเอาดินลงหานบ่ เขาเอาดินมาถมบ่ แล้วก็เอาดินอันนั้นเนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดคลองคลองทางหน้าหานเพิ่นเนาะ
เอาหน้าบ่หรือยัง เนี่ย
ก็ถอกใส่ซั่นนะ เอามีตัดกันเนาะพี่น้องน้องกะเอาแถวนี้เนาะพี่น้องมีขี้ดินอยู่แต่ว่าเวลาเฮา เฮาไปเอาน้ำออกเฮากะ จังค่อยล้างเอาก็ได้เนาะพี่น้องประกมน้ำ นี่พี่น้อง ตอนนี้กะ น้ำกันใหญ่เลยเนาะเฮากะเก็บไปแล้วก็จังไปเอาออกน้ำออกอยู่เฮือนก็ได้เนาะพี่น้องมันจัง จังบ่เสียเวลานั่งตากแดดเดินเนาะ เนาะพี่น้อง เนาะพี่น้องแม่นิวก็เก็บมากะบ่ได้เอาลายไปเลยเนาะเอาพอไกินเอาพอได้กินขาบหนึ่งก็พอเนาะ เอาพอได้กินเทื่อหนึ่งถ้าว่าเราจะกินใหม่กลับไปเอาใหม่เนาะมีโอกาสสิมาเอาน้ำออกเนาะพี่น้องนี่น้ำแหลมถ้าว่าปักนี่ปวดขนาดเนาะพี่น้อง เฮาแบบอื้อๆนี่เว้าทันขาดคำ คันปักแล้วมันหักขานี่ตัวมันตายแล้วแห้งหาหยางเนาะเพราะว่า บงกับบ่เห็นเนาะพี่น้อง บีเอาน้ำออก เอาไปสูบกินก็เออเสียงหัวตุบ เอาไปสูบกินกระแสบเนาะพี่น้อง
น่ะ เฮ็ดเองนะลูกเฮ็ดเองนะเฮ็ดเองไหน เฮ็ดเองนะลูกเอ้ยเฮ็ดเองไหน
เชียงน้องนิวเนาะ
ลูกเฮ็ดเองไหน
อืม บ่ต้องเจ็บเฮ็ดเองเราบ่ต้องเจ็บ
ซึ่งบ่เก่งจักเทื่อแล้วให้แต่พ่อแปลง
อืม
โอ้ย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 
เพิ่นว่าอีหยังของเพิ่นเนาะ
เอ้ย เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเด็ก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 เอ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้
กะแล้วเป็นที่เยี่ยมหอยแล้วเนาะนี่ผักโขมเฮากะอย่างเดียวก็เอาน้ำออกเนาะเกือบหมดแล้วเนาะพี่น้องนี่ จนเกือบบ่เหลือเนาะยังแต่น้อยเดียวในปลายมันนี่อันนี้มันอ่อนเนาะพี่น้องเป็นน้ำอ่อน กะแม่มิวกะสิเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วกะเอามาลวกไว้เนาะพี่น้องเพราะว่าไก่สิเที่ยงแล้วเนาะอีกจักหน่อยสางกะ สิเซาโบกแล้วก็มากินข้าวเนาะพี่น้อง และนี่กะ น้ำที่แม่นิวบิดออกเนาะ ถ้าปักนี่เจ็บขนาดพี่น้องเอ้ย
โอ้กัน ว่า
มื้อนี้แม่น้องเนียวกับประหยัดเงินไปอีกแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนเช้ากะ กินจิโร่เนาะกินจิโร่จากที่ว่าไต่ไต่ไฟซีไว้อยู่หั่นเนาะพี่น้องแล้วก็พอน้องเนียวก็เอาโคมเอาโคมไปจับเอาอันแถวไกลๆเนาะเพราะว่าเฮาไต่ไฟซีหล่อหล่อแมงจิโร่มาเนาะก็ไปไปจับเอาอยู่หั่นเนาะแล้วก็ ไปเยื่องเขียดไว้อีกเนาะก็ได้กินตอนเที่ยงเนาะเขียดเฮากับแม่น้องนิวก็ <laughs> บ่ต้องเสียเงินซื้อของกินเนาะพี่น้องพี่น้องมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องนิวหน่อยเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย